12 ทวยตานุปัสสนาสูตร ว่าด้วยการพิจารณาเห็นธรรมเป็นคู่ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณบุพาราม ปราสาทของนางวิสาขามิคารมาตา เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้นเป็นคืนวันเพ็ญ เป็นวันอุโบสถขึ้น15 ค่ำ พระผู้มีพระภาคประทับนั่งกลางแจ้ง มีภิกษุสงฆ์แวดล้อม ทอดพระเนตรเห็นภิกษุสงฆ์สงบนิ่งจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย หากมีผู้ถามว่า การฟังกุศลธรรมที่เป็นของพระอริยะ เป็นเครื่องนำออกจากโลก เป็นเหตุให้ดำเนินไปสู่ความตรัสรู้ จะมีประโยชน์อะไรแก่ท่านทั้งหลาย เธอทั้งหลายควรตอบเขาอย่างนี้ว่า มีประโยชน์ให้รู้จักธรรมแยกออกเป็นสองคู่ตามความเป็นจริง เธอทั้งหลายควรตอบเขาถึงธรรมแยกออกเป็นสองคู่ คือ 1. การพิจารณาเห็นเนืองๆว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่า นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกออกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ไม่ประมาท มีความเพียร อุทิศกายและใจอยู่ พึงหวังผลอย่างหนึ่งในสองอย่างคือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือความเป็นพระอนาคามี เมื่อยังมีอุปทานขันธ์เหลืออยู่ พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดไม่รู้จักทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ธรรมชาติเป็นที่ดับทุกข์ลงได้สิ้นเชิง และไม่รู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น เป็นผู้เสื่อมจากเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ เป็นผู้ไม่ควรเพื่อจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เป็นผู้เข้าถึงชาติและชราแท้ ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดรู้จักทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ธรรมชาติเป็นที่ดับทุกข์ลงได้สิ้นเชิง และรู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ เป็นผู้ควรเพื่อจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ และเป็นผู้ไม่เข้าถึงชาติและชรา 2. ภิกษุทั้งหลาย หากมีผู้ถามว่า การพิจารณาเห็นธรรมแยกออกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆ โดยวิธีอื่นยังมีอีกบ้างไหม ควรตอบเขาว่ามี หากเขาถามต่อไปอีกว่ามีอย่างไร ควรตอบเขาว่ามีอย่างนี้ คือการพิจารณาเห็นเนืองๆว่า ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะอุปธิเป็นปัจจัย นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะอุปธิทั้งหลายนั่นเองดับลงโดยการคลายกิเลสได้หมด ทุกข์จึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกออกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ละถึง จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ทุกหลายรูปแบบอะไรก็ตามในโลกล้วนเกิดมาจากอุปธิเป็นต้นเหตุ ผู้ใดแลไม่มีปัญญาก่ออุปธิ ผู้นั้นจัดว่าเป็นคนเขลา ย่อมเข้าถึงทุกข์บ่อยๆ เพราะฉะนั้นบุคคลรู้อยู่เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นทุกข์ว่ามีชาติเป็นแดนเกิดไม่ควรก่ออุปธิ 3. ภิกษุทั้งหลายหากมีผู้ถามว่าการพิจารณาเห็นธรรมแยกออกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆด้วยวิธีอื่นยังมีอีกบ้างไหม ควรตอบเขาว่ามี หากเขาถามต่อไปอีกว่ามีอย่างไร ควรตอบเขาว่ามีอย่างนี้คือการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะอวิชชานั้นเองดับลงโดยการคลายกิเลสได้หมด ทุกจึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกออกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ละถึง จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า อวิชชานั่นแลเป็นคติของสัตว์ทั้งหลายผู้เข้าถึงชาติมรณะและสังสารวัฏ ซึ่งมีสภาวะอย่างนี้และสภาวะอย่างอื่นอยู่บ่อยๆ อวิชชาคือความหลงมัวเมาอย่างใหญ่หลวงนี้เป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายจมปลักอยู่สิ้นกาลนาน สัตว์เหล่าใดทำลายอวิชชาด้วยวิชาแล้ว สัตว์เหล่านั้นย่อมไม่เข้าถึงภพใหม่อีก 4. ภิกษุทั้งหลายหากมีผู้ถามว่าการพิจารณาเห็นธรรมแยกออกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆโดยวิธีอื่นยังมีอีกบ้างไหม ควรตอบเขาว่ามี หากเขาถามต่อไปอีกว่ามีอย่างไร ควรตอบเขาว่า มีอย่างนี้คือการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะสังขารเป็นปัจจัย นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะสังขารทั้งหลายนั่นเองดับลงโดยการคลายกิเลสได้หมด ทุกข์จึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกออกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ละถึง จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกนั้นทั้งหมดเกิดเพราะสังขารเป็นปัจจัย เพราะสังขารทั้งหลายดับลง ทุกจึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ภิกษุรู้โทษนี้ว่า ทุกเกิดขึ้นเพราะสังขารเป็นปัจจัย เพราะความสงบสังขารทั้งปวง สัญญาทั้งหลายจึงดับลง ความสิ้นทุกข์ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ เพราะรู้ความสิ้นทุกข์นี้โดยถ่องแท้แล้ว บัณฑิตทั้งหลายผู้เห็นชอบเป็นผู้จบเวท รู้โดยชอบแล้ว ครอบงำกิเลสเครื่องประกอบของมารได้แล้ว ย่อมไม่เกิดอีก 5. ภิกษุทั้งหลาย หากมีผู้ถามว่า ละถึง ควรตอบเขาว่า มีอย่างนี้คือ การพิจารณาเห็นเนืองๆว่า ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่า เพราะวิญญาณนั้นเองดับลงโดยการคลายกิเลสได้หมด ทุกจึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกออกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ละถึง จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะวิญญาณเป็นปัจจัย เพราะวิญญาณดับลง ทุกจึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ภิกษุรู้โทษนี้ว่า ทุกเกิดขึ้นเพราะวิญญาณเป็นปัจจัย เป็นผู้ปราศจากตัณหา ดับกิเลสได้สิ้นเชิงแล้ว เพราะวิญญาณระงับลง 6. ภิกษุทั้งหลาย หากมีผู้ถามว่า ละถึง ควรตอบเขาว่า มีอย่างนี้คือ การพิจารณาเห็นเนืองๆว่า ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะผัสสะเป็นปัจจัย นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่า เพราะผัสสะนั้นเองดับลงโดยการคลายกิเลสได้หมด ทุกจึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกออกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ละถึง จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ชนทั้งหลายผู้ถูกผัสสะครอบงำแล้ว แล่นไปตามกระแสตัณหาในภพ ดำเนินไปผิดทาง ย่อมห่างไกลจากความสิ้นสังโยชน์ ส่วนชนทั้งหลายผู้กำหนดรู้ผัสสะจนทั่วถึงแล้ว ยินดีในธรรมเป็นที่สงบระงับได้ด้วยปัญญา ย่อมเป็นผู้ปราศจากตัณหาดับกิเลสลงได้สิ้นเชิง เพราะรู้ยิ่งถึงผัสสะ 7. ภิกษุทั้งหลายหากมีผู้ถามว่า ละถึงควรตอบเขาว่ามีอย่างนี้คือการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะเวทนาเป็นปัจจัย นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะเวทนานั้นเองดับลงโดยการคลายกิเลสได้หมด ทุกข์จึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกออกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ละถึงจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งคือสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนามีอยู่ทั้งภายในและภายนอก ภิกษุรู้ว่าเวทนานี้เป็นเหตุแห่งทุกข์ถูกต้องสัมผัสเวทนาที่มีความเสื่อมสูญไปเป็นธรรมดา มีปกติทรุดโทรมไป ด้วยอุทยัพพยญาณเห็นความเสื่อมเป็นที่สุด ชื่อว่ารู้แจ้งเห็นจริงในเวทนานั้นอย่างนี้ เพราะเวทนาทั้งหลายสิ้นไปนั่นเองทุกข์จึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป 8. ภิกษุทั้งหลายหากมีผู้ถามว่า ละถึงควรตอบเขาว่ามีอย่างนี้คือการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะตัณหาเป็นปัจจัย นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะตัณหานั้นเองดับลงโดยการคลายกิเลสได้หมด ทุกข์จึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ละถึงจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า บุคคลมีตัณหาเป็นเพื่อนท่องเที่ยวไปตลอดกาลยาวนานย่อมไม่ล่วงพ้นสังสารวัฏที่มีสภาวะอย่างนี้และสภาวะอย่างอื่น ภิกษุรู้โทษนี้รู้ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์พึงเป็นผู้ไม่มีตัณหาไม่มีความถือมั่นมีสติสัมปชัญญะอยู่ 9. ภิกษุทั้งหลายหากมีผู้ถามว่า ละถึงควรตอบเขาว่ามีอย่างนี้คือการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะอุปาทานเป็นปัจจัย นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะอุปาทานนั่นเองดับลงโดยการคลายกิเลสได้หมด ทุกข์จึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ละถึงจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ภพมีได้เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยสัตว์เกิดมาแล้วต้องประสบทุกข์ต้องตายนี้เป็นเหตุเกิดแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้นบัณฑิตทั้งหลายรู้ด้วยปัญญาโดยชอบรู้แจ้งภาวะที่สิ้นสุดการเกิดเพราะอุปทานสิ้นไป จึงไม่เข้าถึงภพใหม่อีก 10. ภิกษุทั้งหลายหากมีผู้ถามว่า ละถึงควรตอบเขาว่า มีอย่างนี้คือการพิจารณาเห็นหนึ่งเนืองว่าทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะอารัมภะเป็นปัจจัย นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นหนึ่งเนืองว่าเพราะอารัมภะนั่นเองดับลงโดยการคลายกิเลสได้หมด ทุกจึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ละถึงจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะอารัมภะเป็นปัจจัย เพราะอารัมภะทั้งหลายดับลงทุกจึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ภิกษุรู้โทษนี้ว่าทุกเกิดขึ้นเพราะอารัมภะเป็นปัจจัยสละคืนอารัมภะได้ทั้งหมด น้อมจิตไปในนิพพานที่ปราศจากอารัมภะ ภิกษุผู้ถอนภวตัณหาได้แล้วมีจิตสงบมีชาติและสงสารสิ้นแล้วย่อมไม่มีภพใหม่ 11. ภิกษุทั้งหลายหากมีผู้ถามว่า ละถึงควรตอบเขาว่า มีอย่างนี้คือการพิจารณาเห็นหนึ่งเนืองว่าทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะอาหารเป็นปัจจัย นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นหนึ่งเนืองว่าเพราะอาหารนั่นเองดับลงโดยการคลายกิเลสได้หมด ทุกข์จึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ละถึงจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะอาหารเป็นปัจจัยเพราะอาหารทั้งหลายดับลงทุกจึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ภิกษุรู้โทษนี้ว่าทุกเกิดขึ้นเพราะอาหารเป็นปัจจัยกำหนดรู้อาหารทุกอย่างจึงเป็นผู้ไม่มีตัณหาในอาหารทั้งหลาย ภิกษุรู้ความไม่มีโรคโดยชอบพิจารณาแล้วจึงใช้สอยปัจจัยสี่ดำรงอยู่ในธรรมจบเวทย่อมไม่เข้าถึงการนับอีกต่อไป เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป 12 ภิกษุทั้งหลายหากมีผู้ถามว่า ละถึงควรตอบเขาว่า มีอย่างนี้คือการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะอินชิตะความหวั่นไหวเป็นปัจจัย นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะอินชิตะนั่นเองดับลงโดยการคลายกิเลสได้หมดทุกข์จึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ละถึงจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะอินชิตะเป็นปัจจัย เพราะดับอินชิตะทุกจึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ภิกษุรู้โทษนี้ว่าทุกเกิดขึ้นเพราะอินชิตะเป็นปัจจัยเพราะฉะนั้นจึงควรสละตัณหาดับสังขารได้ไม่มีอินชิตะไม่มีความถือมั่นมีสติสัมปชัญญะอยู่ 13 ภิกษุทั้งหลายหากมีผู้ถามว่า ละถึงควรตอบเขาว่ามีอย่างนี้คือการพิจารณาเห็นเนืองๆว่า พันธิตะความดิ้นรน ย่อมมีแก่ผู้ตกอยู่ใต้อำนาจตัณหาทิฏฐิและมานะ นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าผู้ที่พ้นจากอำนาจตัณหาทิฏฐิและมานะย่อมไม่ดิ้นรน นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ละถึงจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ผู้พ้นจากอำนาจตัณหาทิฏฐิและมานะย่อมไม่ดิ้นรนส่วนผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจตัณหาเป็นต้นถือมั่นอยู่ย่อมไม่ล่วงพ้นสังสารวัฏที่มีสภาวะอย่างนี้และสภาวะอย่างอื่นไปได้ ภิกษุรู้โทษนี้ว่าตัณหาเป็นภัยใหญ่ พ้นจากตัณหาเป็นต้นนั้นได้แล้วไม่มีความถือมั่นมีสติสัมปชัญญะอยู่ 14 ภิกษุทั้งหลายหากมีผู้ถามว่า ละถึงควรตอบเขาว่า มีอย่างนี้คือ การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าอรูปภพละเอียดกว่ารูปภพ นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่านิโรธละเอียดกว่าอรูปภพ นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ละถึงจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งที่เข้าถึงรูปภพและดำรงอยู่ในอรูปภพ เมื่อยังไม่รู้ชัดถึงความดับกิเลสก็ยังต้องกลับมาเกิดใหม่อีก ส่วนผู้ที่กำหนดรู้รูปภพแล้วไม่ดำรงอยู่ในอรูปภพ น้อมจิตไปในนิพพานย่อมชนะมัจจุราชได้ 15 ภิกษุทั้งหลายหากมีผู้ถามว่า ละถึงควรตอบเขาว่า มีอย่างนี้ คือการพิจารณาเห็นเนืองๆว่า นามรูปที่ชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์พากันพิจารณาเห็นว่า นามรูปนี้เป็นของจริงซึ่งพระอริยะทั้งหลายพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบว่า นามรูปนี้ไม่เป็นของจริง นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่า นิพพานที่ชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์พากันพิจารณาเห็นว่า นิพพานนี้ไม่มีอยู่จริงซึ่งพระอริยะทั้งหลายพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบว่า นิพพานนี้มีอยู่จริง นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ละถึงจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ท่านมีความเข้าใจผิดในนามรูปที่ไม่ใช่อัตตาว่าเป็นอัตตา จงดูชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลกซึ่งพากันยึดมั่นในนามรูปโดยเข้าใจว่า นามรูปนี้เป็นของจริง ความจริงนามรูปนั้นย่อมแปรผันเป็นอย่างอื่นจากอาการที่คนทั่วไปเข้าใจอยู่เสมอ นามรูปของผู้เข้าใจเช่นนั้นหาเป็นจริงตามนั้นไม่ เพราะนามรูปนั้นปรากฏชั่วครู่ก็เสื่อมสูญไปเป็นธรรมดา นิพพานมีความไม่เสื่อมสูญไปเป็นธรรมดาซึ่งพระอริยะทั้งหลายรู้แจ้งตามความเป็นจริง จึงเป็นผู้ปราศจากตัณหาปรินิพพานแล้วเพราะรู้แจ้งอริยสัจ 16 ภิกษุทั้งหลายหากมีผู้ถามว่าการพิจารณาเห็นธรรมแยกออกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆด้วยวิธีอื่นมีบ้างไหมควรตอบเขาว่ามี หากเขาถามต่อไปอีกว่ามีอย่างไรก็ควรตอบเขาว่า มีอย่างนี้คือการพิจารณาเห็นเนืองๆว่า อิทธารมที่ชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์พากันพิจารณาเห็นว่า อิทธารมนี้เป็นความสุขซึ่งพระอริยะทั้งหลายพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบว่า อิทธารมนี้เป็นความทุกข์นี้เป็นคู่ที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นว่านิพพานที่ชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์พากันพิจารณาเห็นว่านิพพานนี้เป็นความทุกข์ซึ่งพระอริยะทั้งหลายพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบว่านิพพานนี้เป็นความสุข นี้เป็นคู่ที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกออกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ ไม่ประมาท มีความเพียร อุทิศกายและใจอยู่ พึงหวังผลอย่างหนึ่งในสองอย่างคือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือความเป็นพระอนาคามีเมื่อยังมีอุปทานขันธ์เหลืออยู่ พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ ล้วนน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ที่กล่าวกันว่ามีอยู่ประมาณเท่าใด รูปเป็นต้นเหล่านั้นแล เป็นสิ่งที่ชาวโลก พร้อมทั้งเทวโลกสมมติว่าเป็นสุข ถ้ารูปเป็นต้นเหล่านั้นดับในที่ใด ที่นั้นเทวดาและมนุษย์เหล่านั้นก็สมมติกันว่าเป็นทุกข์ ส่วนอริยบุคคลทั้งหลายเห็นการดับสักกายะว่าเป็นสุข การเห็นของอริยบุคคลทั้งหลายผู้เห็นอยู่นี้ ย่อมขัดแย้งกับชาวโลกทั้งปวง บุคคลเหล่าอื่นกล่าวสิ่งใดว่าเป็นสุข อริยบุคคลทั้งหลายกล่าวสิ่งนั้นว่าเป็นทุกข์ บุคคลเหล่าอื่นกล่าวสิ่งใดว่าเป็นทุกข์ อริยบุคคลทั้งหลายรู้แจ้งสิ่งนั้นว่าเป็นสุข เธอจงเห็นธรรมที่รู้ได้ยาก คนพาลผู้หลงไม่รู้แจ้งในนิพพานนี้ ความมืดปรากฏแก่บุคคลผู้ถูกนิวรณ์คือกิเลสหุ้มห่อไว้ เหมือนความมืดปรากฏแก่บุคคลผู้ไม่เห็นฉะนั้น แต่นิพพานย่อมปรากฏแจ่มแจ้งแก่สัตบุรุษ เหมือนแสงสว่างปรากฏแก่บุคคลผู้เห็นอยู่ฉะนั้น ชนทั้งหลายผู้แสวงหาทางไม่ฉลาดในธรรม ย่อมไม่รู้แจ้งนิพพานที่อยู่ใกล้ บุคคลผู้ถูกความกำหนัดในภพครอบงำ แล่นไปตามกระแสตัณหาในภพ ถูกบ่วงมารคล้องไว้ จะไม่รู้ธรรมนี้ได้ง่าย เว้นอริยบุคคลทั้งหลายแล้ว ใครเล่าควรจะตรัสรู้บทที่อริยบุคคลทั้งหลายตรัสรู้ชอบแล้ว ไม่มีอาสวะ ปรินิพพาน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระภาสิทธินี้จบลงแล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจชื่นชมยินดีพระภาสิทธิของพระผู้มีพระภาค ขณะที่พระผู้มีพระภาคตรัสพระภาสิทธินี้อยู่ จิตของภิกษุประมาณ600รูป หลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น ทวยตานุปัสสนาสูตรที่12 จบ รวมหัวข้อธรรมประจำเรื่องในพระสูตรนี้คือ 1. สัจจะ 2. อุปธิ 3. อวิชชา 4. สังขาร 5. วิญญาณ 6. ผัสสะ 7. เวทนา 8. ตัณหา 9. อุปาทาน 10. อารัมภะ 11. อาหาร 12. อัญชิตะ 13 พันธิตะ 14 รูป 15 นิพพานสัจจะ 16 ทุกข์ มหาวรรคที่3จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. ปัพพชาสูตร 2. ปทานสูตร 3. สุภาสิตสูตร 4. สุนทริกะภารทวาชสูตร 5. มาฆสูตร 6. สัพพิยสูตร 7. เสลสูตร 8. สันลสูตร 9. วาเสถสูตร 10. โกกาลิกะสูตร 11. นาลกะสูตร 12. ทวยตานุปัสสนาสูตร